ทาจิสุดแกร่งจ่าย skill ใส่ศัตรูตั้งแต่เลนกลางถึงในบ้าน จนต้องบอกพอได้แล้ว
ก็มา burst ชุบหนึ่งใส่หมูหวานครับแล้วมีจังหวะเข้ามาสอนจากโอ้โห สวยจริงๆครับจอมมี่ครับวัยรุ่นพัทลุงแล้วใส่มาต่อตอนนี้หมูหวานโดนไล่การปาดของ Triple เอ็กซ์ เอ็น โอ้โหทาจิคนนี้พี่ชายพี่ชายหยุดเล่นได้ไหมน้องขอน้องไม่ไหวแล้วโอ้ยรับสองโอ้ยรับสามใครก็ได้เอามันออกไปที โอ้โหข้างหลังจนแบบว้า
ไอไอไอตัวนี้นี่โลมิงนะไอโลมิงใช่ไหมโลมิงใช่ไหม มัน
ใช่
มันอยู่ตำแหน่งโลมิงนะ
เพื่อนโลมิงเพื่อนเออ โอ้เขียวโอ้จะถึงน้ำพูเอาถึงน้ำพูเลยอ่ะ
โอ้ โอ้มันไล่ตั้งแต่จานยันนักเรียนเลยอ่ะ
เกินโอ้แล้วปิดสกอร์ไปครับตรงนี้ครับผมมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ อี เอ น่าครับ
อาโออิเวียงตัวมากลางวง แล้วเพื่อนลง skill Q ยันในป้อม
วิ่งหมุนมาปับปับปับควงมาโอ้โหดูการปาดของตัวของหมูหวานนะเราหายไปถึงสองตัวสามตัวไหลมาเซร้อยแล้วอีกหนึ่งที่ตรงนี้จะกดแข็งทันอยู่แล้วพี่ของคิมเซนเซในการ make play จังหวะตรงนี้แล้วมีโอกาสขึ้นบ้านในการปิดเกมได้เลยอะ
เอลันดอร์ตามมาซ้อนเก็บสองศพ เซฟิสแอบในพุ่มโดดใส่ศัตรู save เพื่อนอย่างสวยงาม
ครับแล้วเก็บตรงนี้ได้ตรงนี้แฮปปี้ต้องถอยเหยียบสวนเหมือนกันอีเลยตามเข้าไปทางด้านหลังครับเก็บได้ไอปโปตรงนี้โดนซัมเมอร์เก็บไปเหมือนกันแต่ว่ากลายเป็น fight ตรงนี้เนี่ยหายกันไป สองสอง ครับที่แต่ถ้าเราเจอเปเช่แต่ว่าทางด้านอีเลยไม่ยอมไปเก็บเคทีงายได้ไปต่ออีกหนึ่งคนแล้วเหลือซัมเมอร์คนเดียววุบกลับมาซัมเมอร์รอดักแต่ว่ามีแฮปปี้รอเหยียบสวนตรงนี้แล้วอีเร็กซ์ไม่ตายอะ
สุดยอดมากๆครับทางด้านของแฮปปี้ครับโดดเหยียบย่ำจังหวะ landing
fight กันสุดมัน ส่งท้ายรอบเก็บคะแนน เดือดถึงขั้นต้องขอยาดม
เกมนี้เหลี่ยม
เฮ้ยแล้วมากี้ครับกำลังจะโดนลุมห้าครับเลื่อนรถครับไปค่อนข้างเร็วครับกดเอนเทรมาแล้วดึงมาครับได้เคสเอครับตัวหนาพอสมควรเคสเอยังมี ulti อยู่คีเบเกอร์ยังมีครับแล้วฝ่ายจะเข้าไปกดดาร์กโดมิเนเออโดมิเนชั่นครับครับอันติเมตโอ้มาสกิลใส่คีเบเกอร์เข้ามายัดครับแต่ว่าหมูหวานเกสเตอร์ด้านหลังครับแล้วสองยิงยังยิงอยู่เรื่อยๆแต่เลือดก็ลดเร็วมากเหมือนกันแล้วเก็บสองยิงได้ครับฝั่งของบุรีรัมย์โอ้แล้วเกิดมาใครจะได้ยิงกันต่อครับแล้วตอนนี้เข้าไปต่อครับและด้านซ้ายมือครับใครมีก่อเกิดวัดกันที่ตรงนี้แหละแล้วเหลือเพียงแค่สองคนครับสำหรับเบคอนไทม์ครับและตอนนี้หายไปโอ้และอีกคนหนึ่งกดเดียวและกดครับสกิลเก็บกลับมาแล้วเก็ตเปิดครับโอเทดมาครับเหลือสองต่อหนึ่งโอ้แล้วเหลือเพียงแค่ลาสครับตอนนี้คิมเซนเซจะต้องเอาตัวรอดนูนูรอจังหวะคิมเซต่อยไปหนึ่งทีครับอันติเมตมีและใช้สกิลทุกอย่างวุบวับกลับมาคิมเซยังรอจังหวะแต่มีเกาะเกิดครับคิมเซนเซส่วนนูนูเลือดเหลือน้อยคิมเซนเซยังมีเกราะกันเวทด้วยครับโอ้แต่ว่าโอฟายังดันตรงกลางนะครับโอฟายังดันตรงกลางอยู่ โอ้แล้วดูตรงนี้ครับคิมเซจะ warp คิมเซจะ warp จะกลับครับแต่ว่านูนูไม่ให้กลับครับแล้วต่อยและประเคนหมัดทุกอย่างใส่เข้าไปครับและห้าวินาทีกว่ามากกี้จะเกิดโอ้แล้วมาถึงหน้าบ้านแล้ว
จะกราบ จะกราบ ต่อย เอ้ย
damage มีพอไหมครับโอไฟตีบ้านมากกี้มาพอดีครับแต่แล้วเขาไม่มีปิดป้อมครับยังยื้อไปได้ต่อครับเบคอนไทม์
มากี้มา โอ้ โอ้ยังยื้อได้อยู่ครับจังหวะเมื่อกี้หวาดเสียวจัดๆครับเก็ตเสิร์ตก่อนจะตายฮะ
ทีมไฟสุดมันไล่คิวกันแบบไม่มีใครยอมใคร
ดีแท็กทารอนยังคงได้เปรียบจากจำนวนที่เห็นบนหน้าจอแต่ว่านูนูแอบไปเก็บด้านหลังครับหมูพีลงไปนอนโอ้และกลายเป็นเอเลสก็ลงไปนอนเช่นกันครับดูครับเวียนว่ายตายเกิดครับคอมโบซอมบี้ โอ้แล้วมีครับคนเรียกพี่มาสามคนลูกพี่สามตัวตู้ตาต่อมแต่ตุตีพยายามจะมาช่วยแต่ว่าโอไฟเข้าไปกลางวงแล้วตีใส่เอเลสแต่เอเลส
อีเลส
flicker ข้ามขวาครับไปกำแพงตรงนั้นแล้วโอไฟไปไม่ถึงครับต้องกระโดดกลับมาด้วยเรสตาเรียน
อีเลส
โอ้และดีฟอกเอ็นยังอยู่แล้วสไลด์ไปหน้ายิงไปพันเจ็ดยิงไปติดเคียวแฮปปี้ครับแต่ว่ายิงยิงซ้ำได้พันเจ็ดเก็บไปครับดีฟอกเอ็น
สามทางครับแล้วคือ ทุกอย่างเอฟเวอรี่
มีน่า flicker เปิดสวยแล้วเพื่อนตามพลิกเกมกลับมาจนเอาชนะไปได้
ต่อครับแต่ว่าไม่เข้าไปสุดนะครับผมไปแตะจังหวะเผลอใส่แฮปปี้ด้วยครับเสียแข็งมาจังหวะนี้ครับโทนี่รออยู่อยู่ครับแล้วจะดึงใส่ปุ๊บแล้วเข้าไปปาดจังหวะนี้ครับโอ้โหรีบหนีไปแต่โจ๊กเกอร์เสียก่อเกิดขึ้นไปด้านหน้าได้โถมแล้วเอเลสตีฟรีตีฟรีแล้วไหลแล้วไหลจริงครับผมโอ้โหบอกเลยว่ายาวยาวจริงๆแล้วเข้ามาสู่กลางแต่แกเสิร์ตยังอยู่แกเสิร์ตอยู่แต่ว่านี่ครับปูดันไปซิกบาลดันไปซิกแต่ว่านี่นี่ครับตีบ้านอย่างเดียวไม่สนใจยังไงก็ไม่รู้ตรงนี้อยู่สองตัวแกเสิร์ตซื้อสุดๆซื้อสุดๆโอ้โหแล้วเอาเคียวเข้าไปเคียวที่สุดยอด
โอ้โห
ซิปอมเพื่อนแล้วกลิ้งใส่พลิกไฟกลางวงศัตรู
เขาเล่นกลางนะครับรู้แต่ว่าเล่นกลางนะครับโอ้เราดูดิฟ็อกแรงมากครับ
อืมกระโดดครับเฟิร์สวันครับอ้าวแล้วไปเปอร์ไปลากเฟิร์สวันมาลง skill ทุกอย่างแบบนี้เฟิร์สวันครับเลื่อนรถเร็วมากจากการที่ยิงของพี่ชูครับแต่ว่าเข้าไปถึงครับพี่ชูไม่เต็มที่และเข้าไป
อ้าว
skill ใส่ยิงไปกลางวงแต่โดน
อุ้ยอุ้ย
damage สังเกตที่ดีฟ็อกเอ็นครับแอบยิงอยู่ด้านข้างแอบยิงอยู่ข้างๆ
เฮ้ย
คาเฟนี่แอบยิงอยู่เก็บศัตรูมาสองศพ
แอบยิงเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอรู้ตัวบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเขาเหลือสี่แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหลือสองและตรงนี้เคสเอตายครับเหลือเพียงแค่ดีฟ็อกเอ็นคนเดียวครับเก็บนอนหนันได้ก็จริงไปเปอร์อาร์มันพีอยู่ตรงหน้าพี่จูไปสไลด์ยิงใส่อัดกดตัวแข็งโดนจังหวะแต่เขามีดางเบตติ้งแต่พี่จูตายมีเกาะเกิดเข้ามาพยายามจะยิงแต่ว่าดูดเลือดตู้กันแต่ว่าจำนวนที่เย้อะกว่าดีฟ็อกเอ็นพยายามสร้างมาตรฐานแต่ว่าเขามีเกาะเกิดและสองตัว
เอาจิตตาย เอาจริงเหรอ แข็ง เอาดิ โอ โอ้ย ลิโป้ลิโป้ลิโป้
fighter จับลากและตีและบ้านรถตรงนั้น
โอ้ my god เฮ้ย
แอสทริดเปิด ulti เหวี่ยงดาบ stun ศัตรูยกทีม สร้างจังหวะให้เพื่อนโจมตีได้อย่างเฉียบคม
ไม่สนอีล่าค่ายลมครับตัวนี้ยังได้ตี tower อยู่แล้วได้มันจนได้ครับอาร์พีอยู่ด้านหน้ายังมีเดฟโลอยู่ครับตัวนี้ถอยมาก่อนจังหวะจะเล่นสุดท้ายตรงนี้สาดได้บอลมาสตันหลายตัวดูเลือดจะเต็มมาเพราะพลังเดอะบีสด้วยครับแล้วไหลมากลายเป็นพลิกไฟมาหายไปสี่ตัวเลยสำหรับทางฝั่งของฟอสเกมมิ่ง
โอ้โห โดนกองขนาดนั้นนั่นเลือดเด้งครับ
โอ้โห
สุดจัดจริงๆครับอาวันพี
อาวันพี โอ้แล้วไปเลยครับอาคาเป้ครับเหลือคนเดียวตรงนี้กันไม่ได้แน่นอนสามต่อศูนย์ครับบาเลนเซีย ซี เอฟ อีสปอร์ต
ไอริไหลต่อเนื่องเก็บศัตรูถึงในบ้าน
โอ้มีดักมาจ้าเอครับจอมมี่แวะไปจับนี่ฮะเล่นทีเผลอจังหวะแบบนี้เข้ามาต่อครับไหลยาวๆครับบรูโนปิงเข้าไปสไลด์บอกว่าอยากกินชาชูโอ้โหเขาบอกว่าโอ้โหไหลก็ไปเต็มๆเลยครับเสก
หาย ไปแล้วครับ
ฮายาเตะสุดพริ้วรอดจากความตายมาได้วุดวิด
ไปให้สุดแล้วอยู่ที่บ่อมาอีก
เฮ้ยยังไง เฮ้ย
ใส่เอ็นที่จะรอดไหมป่าไปแล้วโอ้ยกดแข็งลบได้อะ
อ่ะนิดเดียว ว้าว
โอ้โห
แชมป์เก่าผงาดช่วยกันรับและรุกถูกจังหวะพลิกไฟกลับมาชนะแบบสุดมัน
มันมา
โอ้และดูครับตัวเต๋าเอ็กครับเลือกที่จะถอยกลับทันทีครับหลังจากที่ถอยกลับเสร็จปุ๊บแล้วเกตเปิดเข้าไปกลางวงแล้วไป
โอ้ยข้างหลัง
burst damage ใส่ดีเวนแล้วเกือบจะได้
ดีฟ็อกไม่ตาย
แล้วไปคุณนายบิดครับหมูหวานครับเก็บตัวของนูนูมา และยิงตามใส่นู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 กดสแตนลี่ไนโอ้แล้วว่าหมูหวานครับไปดวลกับนูและชนะได้ครับแต่ว่ามาร์กี้รับอยู่สี่คิมพยายามจะออกไปช่วยยิงครับเกตเปิดมาตรงนี้ครับแต่ว่าโดน
เอา หมูหวาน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  โอ้ my god แกสัตว์มา
stun จากดีฟ็อกเอ็นสำหรับจานคิมหมูหวานเข้ามาแล้วแต่ว่าเสียคุณนายบิดแล้ว
หมูหวานมา หมูมาที่
แต่ว่าสองยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงครับคิมเตเตอยู่ขวาหมูหวานอยู่ล่างครับคิมโดนเลนครับแต่ว่าคิมยิงสวนแต่ว่าติดดีฟ็อกที่กดคิมกดเกี้ยวและคิมกลับมายิงและเหลือเพียงแค่โอเวอร์ไฟคนเดียวครับซึ่งเกตเติร์ดกลับมาใช้
โอ้ อายาอายา เฮ้ยเอลซูเอลซูอะ เฮ้ยเฮ้ย ดูดเลือดเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ulti ครับแล้วหมูหวานไปไล่ตัวของเกสเอและกลายเป็นชนะไฟห้น้าบ้านของตัวเองครับเบกันไทม์
โอ เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
และเปิดวันเลือดเหลืออยู่น้อยมาก
เฮ้ย